ประกาศให้แหน่ขายอยู่ไส
เคฟจ้ะเคฟแม่ค้าขายอยู่ไสแม่ค้า
<laughs>
แม่ค้าขายอยู่แถวใดเนาะ
อิหยังก็ละซอยหยังเขาเอิ้นนี่
ซอยทางใดไปขายทางใดมา
ฮะ
ไปขายทางใดมา
ไป มาแต่จอมทอง12
จำท่อง12
จ้า
ก็เข็นไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปตลาดดาวนอง
จอดอยู่ตลาดดาวคะนอง
แม่นค่ะ
ประมาณจากโมงจ้ะ
ประมาณ6 โมง
ประมาณ6 โมงจอดอยู่ตลาดดาวคะนองเด้อจ้ะผู้ใดอยู่ตลาดดาวคะนองค่ะแวะซื้อได้เด้อ ขายไม่แพงนะคะขายไม่แพงเคฟ มันก็ย่างไปตามซอกตอกซอกซอยผู้ใดเห็นก็อย่าลืมอุดหนุนเด้อค่ะแม่ค้า แม่ค้างามใจดี นี่ มีโตเกียวมีเครปญี่ปุ่นนะคะราคาประมาณนี้เนาะ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
เคฟ 20 บาท10 บาทนะคะธรรมดา
เข้าใจเฮ็ดเนาะข้อยเฮ็ดบ่เป็น
ขายดีนะคะเนี่ยขายดี
จ้าขายดิบขายดีเด้อค่ะเด้อ
ขายดิบขายดี
นี่เสร็จแล้วนะคะเฮ้อว่ามันลืมซอยเหรอวะ
มันบ่ค่อยเข้านี่มันไปอยู่
ไปอยู่ดาวนอง
มันไป รอข้างนอก
ก็ไปหาบ่เห็นเจ้า
<laughs> ไปอยู่ดาวคะนอง
เมื่อนั้นไปหาเจ้าอยู่เขาไปเห็น
บ่ มันขอยอยู่ป้ายรถเมล์พุ่นบ่
เอาอัน บ่เออก็ย้อนบ่เห็นนะเนาะ
เออ ยามมาแลงอะข้อยสิจอดอยู่ป้ายรถเมล์พุ่นน่ะ
เออ
แถว
มีหยัง
สะพานลอยเอาหยังคีบบ่จ้ะเออ
อัน
เอาค่ะเอาไส้กรอกเลยเหรอ
นี่นะคะขนมโตเกียวไส้หวานชิ้นละ2 บาทนะคะ
เล็กน้อยเล็กน้อย
อ๋อของเด็กน้อย
7 ชิ้น20บาท
ใส่กรอกก็ไป
เดี๋ยวให้ตังค์
ใส่กรอก
นี่เค
เอาสองอันเด้อ
ฟนะคะ
จ้าจ้า
สองคนน่ะเด้ปีนี้
พี่
เฮ้ยมึงมาจากเที่ยหลายกูเบิ่งได้เป็นหยัง
บ่มาจักเทื่อหลายที
ยากคือตาเห็นนี่ล่ะ
มื้อใดวะมื้อใดวะฝนตกน่ะข้อยมาน่ะอาทิตย์
คนรวยหลานเนาะคนรวยหลาน
ใดวะ
ต่อนะคะต่อ
ข้อยเห็นแต่เพิ่นนอนแอ้งแม้งอยู่ข้อยก็เลยบ่เอิ้น
โอ้ยผู้น้อยข่อยใหญ่คือหยังนี่
เออ เห็นอยู่มื้อนั้นนอนอยู่
ผู้น้อยบ่แม่นผู้น้อยเด้ผู้ใหญ่
ใหญ่
ผู้น้อยบ่แม่นผู้น้อยเด้ผู้ใหญ่ครับ
ข้อยผ่านไปก็เห็นแต่เพิ่นนอนข้อยก็เลยบ่เอิ้นหั้นตั่ว <laughs> ยังมาส่งเสียงยังมาถูกอยู่
มาอุดหนุนกันเร็ว อุดหนุนกันเร็วนานไหมคะแวะเข้ามาให้เรากินนะคะ อันละ 10 บาทอันเบ้อเร่อ
ขายมานานละ
ค่ะ
นะคะนี่
มีไหม10 บาทเป็นวะ
ตอนนั้นไปเรียนนะป่ะ
ฮะ
เออ
ต้องไปเรียนนะ
เรียนกับคนที่ขายนี่แหละค่ะ
แถวอื่นมีไหม 10 บาทแถวอื่นมีไหมแถวนี้มีนะคะแถวนี้ยังมีนะ
พ่อค้าแม่ค้าด้วยกันนี่แหละ
ไปซื้อ
10 บาท
สูตรเขา
รถอะซื้อสูตรซื้อรถเขาเนี่ย
ซื้อสูตร รถเรามาลงตัวเอง
สมราคานะคะ 10 บาท
ซื้อแต่สูตรแป้ง
สูตรแป้ง
สูตรแป้ง
สูตรแป้งมันจริงๆไม่มีอะไรเท่าไหร่
เจ๊จะไปขายเหรอ
พูดถึงแต่ก่อนเคยทำเนี่
เออ
<laughs>
ย
อ๋อเหรอเคยเรียนแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่แบบว่าไม่ได้เรียนอะ
เออ
คนที่ทำขนมเนี่ยเขาจะบอก
เออ
คนบางคนเขาไม่ห่วงนะ
น่ากินไหมคะน่ากินไหมคะ
อืมใช่
ไปตรงไหนก็จะลืมแวะมานะแวะมาอุดหนุนนะคะในชิ้นละ10
หน้าตาน่ากิน
บาทใหญ่ๆจุๆเลยเด้อ
<laughs> มีคนไลฟ์สดให้
อืม จุๆเลยนะ อยากจะลองชิ้นละ20ด้วยวันนี้
ไอ้จู้มันทำให้นั่นอร่อยนะไอ้
อร่อยอร่อย
อืม
อะไรวะ ที่มันขายอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะ
ยวนนะ ไอ้แผ่นยวนนะ เอออร่อยนะ
พิซซ่าหยวนเอา
เดี๋ยวนี้ขายไม่ได้แล้ว 25 บาทขาดทุน
หยุดไม่ได้